ไปตามล่าดีจีดีกว่า
มันเขาเหลืออยู่กี่คนนึงครับ แก๊งอะ
สี่มั้ง
โอเคสามหนึ่งแล้วนะเพื่อนเพื่อน รายการการละครั้งนั้นกำลังจับจองคุณอยู่อ่ะทุกคนเลยอ่ะตอนเนี้ย
เขาจ้องจะเล่นเราอยู่อ่ะใครจะไปรู้อ่ะ
ใช่
ตกลงให้กูยืมป่ะบ๊อบตกลงให้กูป่ะตกลงให้กูป่ะขอได้ป่ะ รถอ่ะ ตกลงให้ป่ะ
อะไรพี่อะไรพี่
ตกลงให้เปล่า
พี่เอาไปดิพี่เอาไปดิ
กูกำลังรอดีจีแล้วนะให้เปล่า
พี่บ๊อบไปรัดนะครับ
โอเค ได้
โอเค
ได้
แล้วก็โทรการเพลงฉันไม่ใช่ฟิลเมกาจะกิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่
พี่ไปยูทูบอ่ะ
ไม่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 ใครขับรถไล่วะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยรถใหม่
ใครเมื่อกี้ใครเปิดรายการไม่หมดนี่วะเมื่อกี้รายการไม่หมดนี่อ่ะใช่ปะ
ทองคำอ่ะพี่
ทองคำอ่ะ
ไอ้ใครมีเบอร์เฮียไอมีป่ะใครมีเบอร์เฮียไอมีป่ะ ใครมีเบอร์เฮียไอมีป่ะ
ไอ้กะมีครับ
โอ้ดิ กูอยู่หน้าบ้านดีจี
โทรโทรไปบอกว่าอะไรครับ
อยู่หน้าบ้าน
เดี๋ยวหน้าลุงมาตั้งแต่หกโมง
หน้าบ้านใช่ไหมครับ
แล้วลุงก็ใส่เซ็ตเต็มกันมาตอนหกโมงอ่ะ
ใครวะ
พวกนครบาลโคเอีย
มันมาหกโมงนะ
โอ้โหแน่นตับ
ได้มึงก็มาดิ
อ่ะ
ควายควายควาย
ผมมาบ่ายสามไงลุงมาหกโมง
ไอ้เหี้ยอะไรสัตว์
เอาลุงได้ลงตีบ่ายไงตีหนึ่งตีสองเด็กน้อยนอน
ไม่เอา ไอ้เหี้ย เหนื่อยจัดมันไม่ใช่เวลากูดิ ร่างกายมันยังไม่พร้อมเลยอ่ะมันยังตื่นไม่เต็มที่อ่ะ
แล้วลุงคิดว่าผมจะตีมาแหละลุงคิดว่าผมตื่นเต็มที่ทุกวันวะ
ไอ้กีฬาอยู่ครับ
ไหวอยู่น้องมึงร่างกายแข็งแรง เอาแม่งสุดแน่ไอ้เหี้ยดีจีอ่ะขยะ
จริง
กฎประเทศมีนะแต่ทำไมยังทำกฎประเทศอะไรอ่ะหมายถึงอะไรวะกฎประเทศ อันไหนอ่ะ เออนัดเข้าออก เออแต่มันนัดนัดกันเข้าออกจริงนะไอ้แจ็คพวกเนี้ย
อาจจะ เอาอุ้มมันรอบเดียวอะรอบใหญ่อะ เกือบห้าสิบเคสอะลุง สี่สิบเจ็ดอะ
หย่องเลยอะไอ้เหี้ยโดนรอบนั้นไปอะหย่องอะ เฮ้ยวันนี้มันโดนยึดอาวุธเยอะอยู่นะ พวกมันอะ
ใช่ครับ
เออ
เฮ้ยท่านี้โคตรเท่อะลุงเท่ไหม เย้ท่าถ่ายรูปอะ
เท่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  แล้วตกลงไอตีมันจะไปซื้อของแบรนด์เนมเหรอ
ใช่ครับผมผมจะไปไอ้นี่ประตูน้ำไงให้อาติเขาไปแต่ไปส่งอาติเขาผมก็ไปประตูน้ำต่อ
กูเออกูกูไม่เคยเดินเข้าเข้าช็อปพวกเซ็นทรัลไอ้นี่เลยนะพารากอนอะไรประมาณเนี้ยเคยเข้าครั้งเดียวคือกุชชี่ ดูแบบว่าแบบโหไอ้เหี้ยแบบการเขาเข้านะเว้ยแจ็คเขาใส่กุชชี่ทั้งตัวไอ้เหี้ย กูใส่กางเกงขากูใส่ ขาสั้นไปอ่ะตอนนั้นอะ รองเท้าแตะอะ เข้าไปอย่างเสียวอะไอ้เหี้ยเขาใส่แบบโอ้ยเหี้ยของแบบแบรนด์แบรนด์เลยอะ
ใช่ครับใช่ใช่ คนรวยอะ
โอ้ยอย่างรวยเลยแต่งตัวอย่างรวยเลยอะ แล้วต้องต่อคิวด้วยนะเว้ยยืนต่อแถวข้างหน้า กว่าจะได้เข้าอ่ะ
ใช่ใช่
มึงเข้าไปได้จะมีคิวเหมือนกันปะ
ผมก็ไปหล่อฮังกวยหล่อครับ
เออ
แล้วผมก็ซองหมอ ซีฟู้ดซอสตูดเลยอะวันนั้นอะ
ได้ต่อแถวเหมือนกันหมดเลยบาลองเซกาอะไรประมาณนี้เออผมเคยเข้าบาลอง บาลองไปซื้อกระเป๋ารอบหนึ่งมั้งผมอยากได้กระเป๋าซื้อมาหมื่นห้าครับบาลอง กระเป๋าสีขาวตัวหนังสือก็เขียนว่าบาลองอ่ะบาลองเซกาหมื่นห้า ไม่มีอะไรเลยครับอันเล็กๆอะ ได้เขียนบาลองเซกา อันเล็กๆอ่ะ
ยี่ละครมาทำให้โคอีเปลี่ยนไปตอนแรกมันอยู่ถึงตีสามเลยนะลุง
หมื่นห้า จริงจริงจริง
ยี่ละครบาร์ในควาย แต่มันก็ได้บอกว่าถ้ากูอยู่ต่อกูก็โดนแก๊งเดียวดิ
เออ มันน่าจะหย่องอะเวลาโดนแก๊งเดียวกับเราอะ ไปหาคนลงอีสปอร์ตได้เล่นเล่นได้ไหมวันเนี้ยสักเกมหนึ่งได้ปะ
ตอนเนี้ยครับ
เออ มีปะพวกแอล
เอาโพสต์ได้ทวิตเลย
เค อ่ะ
เอ เอ แอล เค อะไรเงี้ย
เออ ไหนพวกดีจีมาปะ เออมันมีห้องซ้อมของวัดด้วยไม่ใช่หรอ เราไปกดของวัดไหมล่ะ
อ่าเราไปกดไหมเราไปกดไหมเราไปกดไหม
เออได้ได้ได้เออได้อยู่ได้ตึงอยู่นะกดห้องซ้อมวัดอ่ะ แต่เราคุย
เขา Discord แล้วหรือเปล่า
ไม่ได้ดีจีมันอยู่ป่ะมีคนโทรหาดีจีแล้วเหรอ มีคนโทรหาดีจีแล้วเหรอ
พี่ได้กล่าวว่า
ถ้ากล่าวว่าโทรไปแล้ว
เขาเล่น เล่นเล่นไตรกีฬาอยู่ครับ
โอเค
โคตรเท่อะ
เอ้ยช่วยจัดตำแหน่งให้กูหน่อยดิว่าก็เอาใครยังไงดีวะ หาตำแหน่งก่อน มึงเล่นปืนปะ ไม่ work กับมึงอะ งั้นมึงเป็นโซเช่มูรินโญ่แล้วกันนะแจ็คกูแตะตั้งให้มึง มึงก็ข้างสนามมึงก็ร้องอากเอกอากอะ
โจเซ่เลย
ยาอะไรประมาณนั้น ว่ามึงได้อยู่นะ
อืม
ตกลงจะให้รถกูปะ
อ่า
กูถามมึงกูไม่ได้ถามไอ้บ๊อบ มึงจะเข้าไปรวมกับไอ้สามแก๊งนั้นก็ได้นะกูอนุญาตไอ้สองแก๊งนั้นอะโควิดกับนครบาลกับดีจีก็ได้นะ
รถเหรอครับลุง มัน
กูไม่คุยกับมึงรอบสองอะ
แล้วถ้าผมให้พี่บ๊อบได้ขับรถกบต่อไหมอะ
ได้
ให้คือให้ไปเลยหรือว่า
มึงคิดว่าไงอะ นิสัยกูอะ ให้มึงพูด กูให้มึงพูด
อ่าลุงจะยืม ไปกี่วันอะ มีกำหนดหรือเปล่า
ไม่นานหรอก เอาไง ใช้นี่ก้ากุญแจมา
พี่ก็ยืมมันผมอ่ะพี่ โอ้โหไอ้เหี้ย
หนึ่งหนึ่งสาม
มีรถให้ผมขับสักคันไหมครับไม่มี
ไหนรถพี่วันนี้
ไอ้เหี้ยจุกมันขับลงไปข้างล่างไง
รถเลยอะ
มี
แต่ผมไม่อยากข้ามหน้าข้ามตามพี่บ๊อบอะ
เลขอะไร กูถามว่ามึงเลขอะไร
อ่าหนึ่งเจ็ดห้า
อันเนี้ยรถกบ เอารถคันนั้นมาหนึ่งหนึ่งสาม กูยึดมันมาแล้วรถกบ
รถกบสี สีสีเขียวใช่ไหมลุง
ใช่ ก็มึงจะใช้ไม่ใช่หรอ
ลุงเอาไปให้พี่บ๊อบ
ก็ก็แล้วแต่มึง
ไม่เอาครับ
งั้นก็เอารถกบมากูจะได้เอาไปให้บ๊อบ
เลขอะไรครับลุงรถกบมันชื่ออะไรอะ
หนึ่งหนึ่งสาม เก้าสองสอง มึงเลขอะไรนะ
หนึ่งเจ็ดห้าครับ
กูเปลี่ยนใจละ แก๊งมึงมีกี่คน
อ่า ไม่หกก็แปดครับ
ถ้ากูกลับมาวันที่สองวันที่สามถ้ามึงมีไม่ถึงสิบ สองคนนะ กูจะมาเอารถมึงเองอะโดยที่มึงไม่ต้องกิฟกุญแจให้กูเลยกูจะกระทืบแล้วกูจะเอาบ้านมึงด้วย
อ่าโอเคครับ
แล้วกูจะตีให้มึงยุบแก๊งไปเลยถ้ามึงยังไม่ถึงสิบสองคนอะ
ได้ได้ได้ครับ
ถือว่าสัญญานะ เดี๋ยวมึงจะเห็นกูอีกร่างหนึ่งอ่ะ
ไอ้ลุงต้องมีน้ำโห
มึงเห็นกูอีกร่างหนึ่งแล้วกูทำจริงด้วยแค่นั้นแหละ
ใช่ เพราะทุกคนมีสองร่าง
ใช่ ร่างน่ารักเออ
คนเรามีสองร่างเสมอเขาบอกงี้
ใช่
ว่าสั้น
ไอ้เหี้ยนี่พลาดนะชวนชวนเข้าชวนเข้า เจ เค ไม่เข้าไอ้เหี้ย
อย่าอย่าลืมยกโต๊ะนะพี่จัด
ใครครับเป็นใครยกโต๊ะเป็นใครทิ้งขยะทำเบนด้วยครับ
เฮ้ยไอ้สิบสองคนอ่ะเดี๋ยวมาซ้อมทีมดิมาหน้าบ้าน
ปล่อยวิเตอร์ฟงวิเตอร์เฟลวิเตอร์เฟอร์วิเตอร์ฟ้ามาเลยน้อง
ครับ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 
คำโคตรพอ
ไม่ไม่มึงไม่ได้อยู่วิเตอร์เฟลครับมีขยะ
เอากูไม่ได้ไอสัตว์ไอ้เหี้ยหมัดมโนพุ่งมโน
มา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 
ใส่ปากเจ๋อเลย
มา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 
เด็กกันเลยมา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 
ไอ้แจ็คเอาไอ้นี่ไปคืนมันดิ พรุ่งนี้มึงอยู่ปะอยู่เนาะ
อยู่
หาอะไรเล่นหาอะไรเล่นหน่อยนะอย่าให้แม่งฟรีนะ เฮียบ๊อบอะเอาหนักๆหน่อยขอหนักๆขอหนักๆหนักๆเลยอะเอาให้จี๊ดอะ
ไอ้ไปไปไป
มึงไปจีบน้องสาวมันก็ได้ไอ้เฮีย
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของพวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน